ใครที่ดู OVERACT ในมือถือกดติดตามและกดแจ้งเตือนตรงนี้เลย
และใครที่ดูในคอมกดตรงนี้เลย
ที่เรียกประชุมในวันนี้นะคะ เพราะว่าเนื่องในโอกาสครบรอบ หมื่น subscribe ของช่อง OVERACT ก็เลยอยากจะให้ช่วยคิดคอนเทนต์ให้ช่องน้องๆ รู้จักกันหรือเปล่าคะช่อง OVERACT
เฮ้ย ใช่เลย ช่องนี้เคยดูอยู่บ่อยมากบ่อยมากบ่อยดูทุกคืนเลย
ต้องปี้อ่ะ
ไม่คล้ายๆนั่นน่ะเราอ่ะ
ตื่นเต้นเลยอ่ะ ไปซื้อตามเลยเนี่ย ไปก้อนอ่ะหล่อสุดแล้วคนเนี้ย
ไอ้ที่โตหัวอ้วนๆนะอ้วน คนนั้นไม่ฮามากอ้วนอ้วนมากจริง สุดยอด
ค่ะ ถ้ารู้จักก็ดีแล้วฝากด้วยนะ
สบายมากงานนี้ยอดเลย ไปไปงานครับ
อ๋อลืมไปขอเย็นนี้นะ
เฮ้ยเฮ้ยยังไงดีวะส่งเย็นนี้แล้วอ่ะ
งานด่วนอีกแล้ว
เอองานด่วนอีกแล้วอ่ะทำไงดีวะคลิปอ่ะ
ตลอดเลยอยู่ที่งานอ่ะ
อ๋อผู้ผู้มันต้องขอบคุณด้วยผู้แบบปุ้งปังเลยแบบ ยอดเลยนะ
ไหนกูวะ ไหน
เฮ้ย เออ เอาแบบนี้ดีกว่าโฮโลแกรมไปเลย ผมชอบสุดยอดไปเลย ก็จะมีสี่เหลี่ยมร้อยมา
เดี๋ยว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 นี่ไงอยากได้แต่ ซี จี ดู ไม่ได้นอนมากี่วันแล้ว ดูตาสิ อยากได้อะไรมาทำเองเลยลงมาลงมาทำเองเลย
เฮ้ยเอางี้ไหมพี่ มียูทูบเบอร์คนหนึ่งเอาแบบเขาเลย สวัสดีครับ ผมการเอง
โอ้ย
ถ้าจะเอาคนนั้นอ่ะเอาคนนี้ดีกว่า
โอ้ยมันจะดีเหรอวะ
มันจะดีต่อเขาไหมเนี่ย
โอ้ย
ขึ้นไปคนเถอะ สุดท้ายคิดอะไรไม่ออก อะไรดีเนี่ย
เป็นไงบ้าง
เออคือ คือพวกเราจะเอา
เออ
จะเอา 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 เตอร์เตอร์จะเอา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 เตอร์
เย้ ยังไงก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ หนึ่งหมื่น subscribe แรกของพวกเราด้วยนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งครับต้องขอขอบคุณที่นี่ด้วย
เว็บทีวีเอเชียครับ
นะที่ให้ยืมสถานที่สวยๆในการถ่ายทำในวันนี้ด้วยนะครับ
แล้วเราจะมีอะไรครับพี่บอล
ถ้าเกิดนะฮะเพื่อนๆคนไหนอยากเห็นพวกเรานะครับขอบคุณในรูปแบบไหนหรือว่าขอบคุณยังไงนะครับคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยครับแล้วเดี๋ยวพวกเราจะเอามาทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกัน ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ครับผมแล้วก็อย่าลืมครับสุดท้ายนี้
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้พวกเรานะครับจะได้ติดตามผลงานใหม่ๆทุกๆสัปดาห์เลยครับ
ครับ
ครับ
ปุ่ม sub อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงไหนเนี่ยตรงไหน
ครับ
โอ้ยน้ำเอ้ยโอ้ย
พอยังอิ่มแล้วอ่ะ กินหญ้าอิ่มแล้ว สามสอง
เขา speed แล้ว
อ่ะ